สวัสดีครับทุกท่านก็วันนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องนะครับสำหรับในหัวข้อการอบรมเรื่องของ ความคิดนะครับในหัวข้อย่อยนะครับเป็นเรื่องของ การสิทธิและหน้าที่ของพนักงาน รวมถึงการเป้าหมายของบริษัท เอลิส อินเตอร์กรุ๊ปและเอกดำรงในการ ทำให้ทุกคนเป็นคนดีของสังคมนะครับผมจะอธิบายถึงเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิหน้าที่ของพนักงานนะครับเพื่อไปถึงเป้าหมายที่การเป็นคนดีของสังคมซึ่งเป็นเป้าหมายของบริษัทกลุ่มบริษัทเอกดำรงและเอลิส อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ ก็ เรื่องสิทธิและหน้าที่เนี่ย ของพวกเรานะครับสามารถอ่านได้จากหนังสือคู่มือพนักงานนะครับหรือ คือ บท ของทางฝ่าย ทรัพยากรบุคคลที่จะมีข้อกำหนดของบริษัทนะครับ ถึงสิทธิต่างๆและก็หน้าที่ต่างๆแต่ผมอยากจะพูดโดยรวมนะครับว่าหลักการของสิทธิ ของพนักงานเป็นอย่างไรหน้าที่เป็นอย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับทุกคนนะครับพนักงานทุกท่านมีหน้าที่ในการทำงานของตัวเองอยู่แล้วนะครับอันนี้ต่อเนื่องมาจากเรื่องของ ความคิดเรื่องของการทำงานเป็นทีม แบบทีมกีฬานะครับเพราะฉะนั้นทุกคนทราบหน้าที่ ในการตัวเองเป็นผู้เล่นในกองในตำแหน่งไหนอยู่ใน กองไหนของทีมฟุตบอลนะครับกองหน้ากองกลางกองหลังผู้รักษาประตูเพราะฉะนั้นทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนทำหน้าที่ตัวเองได้สมบูรณ์ในตำแหน่งของตัวเองนะครับนั่นคือหน้าที่นะครับที่ชัดเจนทางด้านการทำงานนะครับ สำหรับสิทธิต่างๆนะครับสิทธิการเป็นพนักงานของบริษัทเอลิส อินเตอร์กรุ๊ปและเอกดำรงนะครับก็คือมีสิทธิ พื้นฐานเหมือนกันทุกคนของทั้งบริษัทนะครับเดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติมต่อไปนะครับเรื่องสิทธิและหน้าที่พร้อมทั้งตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ อันนั้นของพนักงานเนี่ยทางบริษัทเนี่ย หวังว่าและคาดหวังนะครับสำหรับพนักงานที่จะ ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์และใช้สิทธิให้ อยู่ในขอบเขตนะครับเพื่อที่บรรลุเป้าหมายการเป็นคนดีของสังคมนะครับนั่นคือเป้าหมายที่บริษัทอยากจะทำ และก็สร้างพนักงานให้กลายเป็นคนดีของสังคมนะครับ ความหมายของการเป็นคนดีของสังคมนะครับของกลุ่มบริษัทของเรานะครับง่ายๆเลยครับ คือ การเป็นคนที่จ่ายภาษีให้กับ ประเทศไทยนะครับแค่นี้เองครับสั้นๆง่ายๆเลยครับ ทุกคนทุกท่านที่เป็นพนักงานของเรานะครับเรา จะต้องจ่ายภาษีนะครับ บริษัทนะครับ จะทำการคำนวณภาษีให้นะครับเงินเดือนที่จ่ายให้เนี่ยก็จะมีการส่งภาษีให้นะครับ โดยที่ จะ คิดภาษีโดยสำนักงานบัญชีนะครับมีการจ่ายภาษีที่ถูกต้องนะครับนั่นคือสิ่งที่เราทำให้กับทางประเทศไทยและก็สังคมที่เราอยู่นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเรื่องนี้บริษัทจะจัดการให้นะครับแล้วก็บริษัทเองอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเราอยู่มานานเรามีความตั้งใจที่จะทำตามกฎหมายทุกอย่างนะครับในทุกๆเรื่องทางกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้ากับกรมศุลกากรการส่งภาษีกับกรมสรรพากรนะครับการส่งบัญชีที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราโปร่งใสนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับบริษัทเรามาถึงรุ่นที่3มาถึง60ปี ผมเองก็ยึดมั่นกับสิ่งที่ โปร่งใสแล้วก็ขาวสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเราทำงานตามมาตรฐานทางบัญชีแล้วก็ทางกฎหมายนะครับ การส่ง ภาษีของพนักงานทุกท่านนะครับนี่คือการที่เราเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ช่วยเหลือประเทศไทยนะครับเราทำหน้าที่ของพลเมืองดีที่สมบูรณ์นะครับนั่นเพียงพอแล้วสำหรับการที่เราเป็น คนไทยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าท่านเอง ไม่ได้จ่ายภาษีถ้าท่านเงินเดือนน้อยนะครับหรือท่านมีการหักค่าใช้จ่ายจนไม่ต้องเสียภาษีนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราทำแล้วนะครับเรา อยู่ในขอบเขตที่รัฐบาลหรือทางกรมสรรพากรเขาอนุญาตว่าไม่ต้องส่งภาษีนะครับนั่นก็คือเราทำหน้าที่เราโดยสมบูรณ์แล้วนะครับถ้าเรามีเงินเดือนสูงเราก็จ่ายภาษีสูงเรามีเงินเดือนสูงมากๆเราก็จ่ายภาษีมากๆตามขั้นบันไดนะครับอันนี้สามารถพูดคุยกับทางฝ่ายบุคคลและฝ่ายการเงินได้นะครับ สำหรับหน้าที่ของเราในการทำ หน้าที่ในบริษัทนะครับถ้าเราทำหน่วยของเราตำแหน่งของเราได้ดีนะครับเปรียบเสมือนกับเราทำหน้าที่ในบริษัทได้ดีนะครับบริษัทของเราหรือตำแหน่งของเราในการทำหน้าที่เราอาจจะเป็นเฟืองตัวจิ๋วในบริษัทนะครับ ในบริษัทเอง เราหมุนเฟืองตัวจิ๋วกลายเป็นเฟืองตัวเล็ก ในบริษัทของเรานะครับบริษัทเราหนึ่งบริษัทอาจจะเป็นเทียบเป็นเฟืองตัวเล็กๆเมื่อเทียบกับทั้งระบบเศรษฐกิจหรือทั้งประเทศไทยนะครับเฟืองตัวเล็กอันนี้แหละครับนะครับเราจะไปประสานงานส่งต่อภาษีของเราจากบริษัทเราส่งให้กับคนอื่นส่งให้กับเฟืองตัวอื่นนะครับเฟืองแต่ละตัวจะต้องขบกันให้สมบูรณ์นะครับตามรูปแบบหรือสิ่งที่เฟืองได้กำหนดเอาไว้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราเสียภาษีนะครับ แล้วก็แต่ละคนทำหน้าที่ให้สมบูรณ์นะครับเฟืองเล็กๆที่ขบกันจะกลายเป็นเฟืองใหญ่ๆนะครับเฟืองใหญ่ๆที่ขบกันโทษทีจะเป็นเฟืองขนาดกลางก่อนนะครับเฟืองขนาดกลางพอมันไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับมันเหมือนกับขบกันรวมๆกันเป็นไซส์ขนาดกลางขนาดกลางขบกันจะกลายเป็นไซส์ขนาดใหญ่หมุนทำให้ระบบเศรษฐกิจทั้งประเทศไทยเราพัฒนาไปได้นะครับผมมองเองนะครับว่าทุกคนนะครับมีหน้าที่ มี ความรับผิดชอบที่จะทำส่งกลายเป็นคนดีของสังคมของประเทศไทยด้วยการเสียภาษีด้วยการทำงานนะครับแล้วก็อย่าไปมองนะครับว่างานของเราเนี่ยเล็กมากไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยมีครับเพราะเราทำงานได้ดีเราเป็นเฟืองจิ๋วบริษัทเป็นเฟืองเล็กนะครับไปขบต่อกลายเป็นเฟืองกลางของอุตสาหกรรมเฟืองกลางกลายเป็นเฟืองใหญ่ของประเทศไทยนะครับทำให้ประเทศไทยเติบโตนะครับนั่นคือสิ่งที่เรา ตอบแทนให้กับประเทศไทยในฐานะเราเป็นคนดีของสังคมนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในส่วนของ หน้าที่เมื่อเราทำหน้าที่ได้ดีแล้วนะครับถ้าพนักงานของเรานะครับคนไหนเป็นระดับ ผู้เล่นชั้นนำนะครับหรือเรียกว่าสตาร์นะครับคนนั้นแสดงว่าเขาทำหน้าที่เขาเหนือกว่าหน้าที่มาตรฐานนะครับท่านก็เลยกลายเป็นสตาร์กลายเป็นผู้เล่นชั้นนำนะครับจะได้ สิทธิที่เหนือกว่าคนอื่นนะครับก็คือท่านมีสิทธิ์ได้ถูกโปรโมทนะครับแต่ถ้าท่าน ลืมตัวเองนะครับว่าตัวเองเป็น star ตัวเองอยากจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ขึ้นใหม่นะครับซุปเปอร์สตาร์อย่างที่ผมเรียนไว้ในเรื่องของ การสร้างทีมการทำงานเป็นทีมแบบทีมกีฬาบริษัทของเราไม่มีนโยบายที่จะ มีซุปเปอร์สตาร์นะครับเพราะนั้นซุปเปอร์สตาร์เนี่ยท่านไม่มีนะครับเพราะว่าหน้าที่ของเราก็คือเหนือมาตรฐานคือท่านเป็น star แต่ท่านอยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ท่านจะเรียกร้องสิทธิ์เกินเหตุนะครับซึ่งมันไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สนับสนุนการเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วก็ใช้สิทธิที่เหนือกว่าคนอื่นนะครับแต่ท่านเป็น star เป็นผู้เล่นชั้นนำผู้เล่นที่โดดเด่นท่านจะได้สิทธิเพิ่มเติมคือท่านสามารถโปรโมทได้รับการโปรโมทตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับการตำแหน่งที่สูงขึ้นก็หมายถึงท่านมีหน้าที่ที่มากขึ้นหน้าที่มากขึ้นก็หมายว่าท่านมีสิทธิตามมาตรฐานตามหน้าที่ของท่านนะครับเพราะฉะนั้น สิทธิมาพร้อมหน้าที่ครับถ้าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ท่านก็มีสิทธิ์ของระดับเจ้าหน้าที่ถ้าท่านเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสท่านก็มีสิทธิในระดับของเจ้าหน้าที่อาวุโสนะครับท่านเป็นผู้จัดการท่านก็มีสิทธิในระดับผู้จัดการนะครับแต่ไม่ว่าท่านจะเป็นตำแหน่งระดับไหนทุกท่านมีสิทธิพื้นฐานเท่ากันหมดนะครับในฐานะเป็นพนักงานของบริษัทนะครับแล้วก็เรามีเป้าหมายที่จะพัฒนาทุกท่านให้เป็นคนดีของสังคมนะครับ การที่ เป็นคนดีของสังคมคือการ จ่าย ภาษีนะครับแค่นั้นเพียงพอแล้วนะครับสำหรับบริษัทเราที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้ตระหนักเอาไว้นะครับว่าเราได้ส่งมอบ ความ ตอบแทนให้กับประเทศไทยแต่ท่านมีเวลาเหลือมีแรงเหลืออยากจะทำมากกว่านั้นอันนั้นเป็นความอิสระของทุกท่านที่บริษัทจะไม่เข้าไปก้าวล่วงนะครับเพราะว่าแต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านก็ต้องรักษา สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายนะครับอันไหนที่ไม่เกี่ยวกับบริษัทนะครับท่านก็ทำได้ตามอิสระตามปัจเจกบุคคลที่ท่านเป็นนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านเข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่นะครับอีกเรื่องหนึ่งตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันนะครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับว่าการเป็นนักเรียนนะครับแล้วนักเรียนเรียกร้องนะครับสิทธิในการไว้ผมยาวในการไว้ผมสีแปลกๆนะครับในการไม่แต่งเครื่องแบบมาโรงเรียนนะครับอันนี้ผมไม่วิจารณ์และผมก็ไม่ไปกล่าวว่าการเรียกร้องนี้ถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับผมอยากแค่ยกตัวอย่างให้มาให้เห็นว่าการเรียกร้อง สิทธิเหล่านี้นะครับ ว่าเขามีสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นผมอยากจะเริ่มต้นก่อนว่าหน้าที่ก่อนนะครับถ้าคุณทำตามหน้าที่แล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ใดๆเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่นนักเรียนนะครับเป็นนักเรียนแต่ไม่มาเรียนอย่างนี้ควรจะเรียกร้องสิทธิ์ไหมครับควรจะได้รับสิทธิ์ไหมครับสำหรับผมคือไม่เพราะว่าคุณยังไม่ทำตามหน้าที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ การเป็นนักเรียนที่ดีนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าต้องเรียนไม่ตกนะครับแต่ถ้าคุณสอบตก คุณก็ไม่ควรจะได้รับสิทธิ์ของการเป็นนักเรียนนะครับอันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะครับแต่สิทธิของการเป็นนักเรียนจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้พูดว่าการสิทธิการเป็นนักเรียนจะต้องไว้ผมยาวได้ใส่ทำผมเป็นสีได้ทำสีผมได้ไม่ต้องแต่งเครื่องแบบได้อันนั้น ผมไม่ก้าวล่วงไม่วิจารณ์นะครับแต่ถ้าคุณเป็นนักเรียนเกรด A นะครับแล้วคุณบอกว่าคุณไม่อยากแต่งเครื่องแบบแต่ โรงเรียนเขามีเครื่องแบบในฐานะในเรื่องของการเป็นทีมการเป็นสร้างวินัยการเป็นนโยบายการเป็นระเบียบนะครับ คุณก็ต้องตาม ระเบียบนั้นๆเพราะสิทธินั่นคือสิทธิปกตินะครับเพราะว่าอันนั้นก็ ทุกท่านควรจะเข้าใจในสิทธิและหน้าที่ให้ถ่องแท้นะครับก็หลักๆแล้วของบริษัทก็เป็นสิทธิพื้นฐานตามกฎหมายนะครับแล้วก็เป็นสิทธิที่เท่าเทียมกันทุกๆคนนะครับเพราะนั้น ผมอยากจะให้ท่านเข้าใจในเรื่องของสิทธิหน้าที่ที่ไปเชื่อมโยงกับการสร้างการทำงานเป็นทีมนะครับแบบทีมกีฬามันเชื่อมโยงกันนะครับก็ทุกท่านถ้าทำหน้าที่ตัวเองได้สมบูรณ์แล้วเนี่ยและท่านสามารถทำหน้าที่ได้เกินมาตรฐานของตัวเองหมายถึงท่านจะมีสิทธิได้มากขึ้นในตำแหน่งถัดๆไปนะครับก็ขอให้ท่านพัฒนาตัวเองในเรื่องของความคิดนะครับความคิดของเราคือความคิดที่พิสูจน์ได้มีเหตุมีผลนะครับแล้วก็ในเรื่องของนี้เป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับก็ เป็น บทหลักสูตรหนึ่งที่ทางบริษัทของเราอยากจะให้ทุกท่านได้มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันนี้สวัสดีครับ